สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เอสเมย์ก็จะมาทำเมนู ผัดฉ่าปลาดุกทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตั้งกระทะนะคะ <laughs> นะกระทะเอสเมย์น่าจะไม่ทันร้อนนะเนี่ยไม่ทันแห้งเอสเมย์ใส่อันนี้ไปแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ พริกนะคะเพื่อนๆค่ะโขลกนะคะพริกจินดากับกระเทียมนะคะเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็ใส่น้ำมันไม่มากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันมากไปนะคะเพื่อนๆค่ะก็พอให้นะคะ พริกแกงผัดพริกได้นะคะเมย์ก็ใช้พริกขี้หนูจินดาเม็ดใหญ่นะคะ ใครทานเผ็ดก็ใส่เยอะได้นะคะแต่เมย์ไม่ค่อยทานเผ็ดกันเพราะว่าเป็นโรคกระเพาะนะคะเราก็ ใส่ปริมาณแต่พอควรนะคะก็ตำกับกระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ปลาดุกเราก็ซื้อมานะคะจากร้านค้าเป็นชิ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็มาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำส้มสายชูนะคะกับเกลือป่นนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำส้มสัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็เกลือป่นนะคะก็คลุกเคล้าล้างให้ทั่วจนมันหมดเมือกนะคะวันนี้เมย์ไม่ได้ปลาไม่สดเลยเสียดายมาก ปลาเหมือนกับแม่ค้าเขาเก็บไม่ดีอะเนาะ ก็เลยต้องมาล้าง ด้วยน้ำเกลือแล้วก็น้ำส้มนานหน่อยนะก็ล้างให้จนหมดเมือกนะคะปลาจะได้ไม่คาวนะคะเพื่อนๆค่ะ ฉุนนะคะ <laughs> แม่ครัวฉุนเองนะคะ <coughs> คุณต้องออกห่างเลยนะคะเมย์เป็นภูมิแพ้ ก็ ล้างทำความสะอาดนะคะก็ <coughs> โอ้ย <laughs> ฉุนค่ะ เพราะว่าบ้านเอ็มเมย์เป็นกระจกเนาะเครื่องดูดอากาศมันเสีย ก็เปิดพัดลมมันก็เป่าไอ้นี่นะคะเป่าแบบแก๊สเนาะ เราก็ผัดไปกับพริกแกงพริกขี้หนูเลยนะคะ ให้หอมนะคะ แล้วก็ปลาที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ใส่ไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทำทานแต่พอมื้อนะคะ พอเราล้างให้ดีปลาจะไม่คาวนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะคะเหมือนเรารวนนะคะเหมือนเรารวนปลา เราคั่วแต่นี่เราก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะค่อยๆเติมน้ำลงไป ก็อย่าเพิ่งไปคนมันมาก จะได้ไม่คาวนะคะ ก็เครื่องนะคะเราก็จะมี หั่นเตรียมไว้นะคะก็มีใบมะกรูดนะคะแล้วก็พริกเม็ดใหญ่นะคะ กระชายซอยนะคะเพื่อนๆค่ะเตรียมไว้นะคะล้างทำความสะอาดไว้ เมย์ต้องเดินประจำทำอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ เนื่องจากว่าฉุนนะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ วันนี้เราก็จะผัดใส่มะเขือเปราะนะคะน้ำมะเขือเปราะนะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ล้างแล้วก็แช่ด้วยเกลือนะคะเกลือป่นนะคะเมย์ก็ใช้เกลือป่น ประมาณอยู่ที่1ช้อนชานะคะแล้วก็ น้ำมะนาวนะคะเพื่อนๆค่ะน้ำมะนาวบีบไปนะคะเพื่อนๆจะทำให้มะเขือไม่ดำนะคะแล้วเมย์ก็ไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ไปแช่ไว้ในตู้เย็นมันจะกรอบนะคะเพื่อนๆค่ะ มะเขือจะกรอบแล้วเวลาทานมันจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ เราแช่น้ำมะนาวกับน้ำเกลือมันจะได้ไม่ดำนะคะมะเขือ แล้วก็กรอบกรอบน่ารับประทานนะคะก็เคล็ดลับนะคะเคล็ดลับง่ายๆสไตล์เอสเมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เราจะมีเหมือนน้ำล้างถ้วยนะคะที่เราใส่อันนี้มานะคะที่เราใส่พริกมานะคะ ฉุนนะคะเพื่อนๆค่ะฉุนมากเลย อันนี้ก็ใครมีชอบผงนัวก็ใส่ผงนัวไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใส่ไป มากน้อยแล้วแต่คนชอบนะคะเพื่อนๆ เราตัดโดด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวจะหวานนะคะ เนื่องจากเป็นผัดฉ่านะคะเพื่อนๆค่ะก็ตัดโดนิดนึง ก็เคี่ยวนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ให้ปลาสุกนะคะ คนมากก็ปลาก็จะเละนะคะค่อยๆค่อยๆ <coughs> ก็วันนี้ปลาชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ ก็น่าจะสุกไว ก็ให้เดือดแรงๆเลยนะคะ เพราะเราเดี๋ยวจะใส่มะเขือนะคะ เปิดไฟสุดเลย เราชอบทานผักนะคะเพื่อนๆค่ะ ชอบทานผักเมย์ก็ใส่ผักเยอะนะคะ ผักก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ช่วงรอเราก็เก็บอุปกรณ์ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะมีใบกะเพรานะคะ เด็ดล้างทำความสะอาดไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดือดนะคะ ไฟแรงนะคะ ถ้าไม่แรงเดี๋ยวมะเขือมันก็จะไอ้นี่เนาะ กลับนะคะไม่ให้มันไหม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เราชอบน้ำขลุกขลิกเดี๋ยวเมย์อาจจะเติมน้ำไปอีกนะคะ น้ำขลุกขลิก นิดหนึ่ง อย่าเพิ่งคนมากเนาะ ลมมันพัดนะคะ แก๊สก็จะนี่ไม่ทั่วกัน <laughs> โดนพัดลมแก๊สก็จะไม่ค่อยแรงนะคะ เราก็ใช้หมุนกระทะเอานะคะ ดั้มกระทะเอา เดี๋ยวเราจะชิมว่าเค็มไหมนะคะ ที่เราปรุงไว้ ไม่เค็มนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอเติมอันนี้นิดหนึ่งนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ เผ็ดนะคะ เผ็ดเผ็ดเหมือนกันนะคะ เห็นสีแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เผ็ดแซ่บเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ รสชาติกลมกล่อมได้ที่แล้วนะคะเมย์ก็จะปิดก่อน ก็จะเติมน้ำมันหอยไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เติมเยอะก็มันจะมันไปนะคะ รสชาติได้ที่แล้วค่ะ รสชาติได้ที่แล้ว <laughs> มีคนจามแล้วนะคะ มีคนจามแล้วนะคะ ข้างนอก ความฉุนนะคะ ความฉุน นี่เมย์ก็ใส่นะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ กระชายซอยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใบมะกรูด แล้วคนคลุกให้ทั่วกันนะคะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยใบ กะเพรานะคะ สีสันน่ารับทานยังคะเพื่อนๆค่ะ ก็ผัดฉ่าปลาหมึกของเอสเมนะคะ นี่นะคะ ดูมะเขือนะคะ มะเขือจะสีแบบไม่เขียวนะคะเพื่อนๆค่ะ เขียวเหมือนของสดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับอาหารอร่อย แล้วก็สีสันสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ล้างด้วยแช่ด้วยน้ำเกลือนะคะ ล้างแล้วก็แช่ด้วยน้ำเกลือ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ นี่เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเมย์ก็จะใส่ ผัก กะเพรานะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้ว ก็เราก็จะทานกันกรอบๆนะคะ กะเพราเราก็จะโรยลงไปเลยนะคะ หอมนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ เราก็ทานได้เยอะๆเลย ซื้อมา1กำแล้วก็ใส่1กำเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เมนูอาหารอร่อยนะคะแซ่บๆแซ่บๆกันนะคะ ก็ ผัดฉ่าปลาดุกของเอสเมนะคะเพื่อนๆค่ะเอสเมก็จะปิดไฟแล้วนะคะ เพราะว่า ใบกะเพราโดนฉาบไฟก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะก็จะได้ ผัดฉ่าปลาดุกนะคะ ไว้รับประทานกันนะคะ สีสันก็ดูความเขียวของผักนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มันจะกรอบนุ่มน่ารับประทานด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเอสเมย์ก็ต้องฝากคลิปนะคะ ผัดฉ่าปลาดุกนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เอสเมย์ด้วยนะคะเอสเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้า Thank you so much my friend for you support my May channel and for you watching คลิปวิดีโอ cooking นะคะ cooking <laughs> Thank you thank you bye bye love love.